สวัสดีครับ ผมนายอรุณโสรส นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์ พร้อมกับพี่น้องชาวจังหวัด phuket เรามีความพร้อมที่จะจัดงาน Phuket Expo 2028 ซึ่งเราจะจัดงานกัน 3 เดือน เราพร้อมที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัด phuket ให้ก้าวไกลเป็นผู้นำแห่งการท่องเที่ยวของโลก แล้วก็เป็นเมืองแห่งสุขภาพ แบ่งปันความสุขให้กับคนทั่วโลก ซึ่งเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับในนามของจังหวัด phuket พร้อมที่จะไปแข่งขันกับอีก 4 ประเทศ ในวันที่ 25 ถึง 29 กรกฎาคมนี้ คณะกรรมการ BIE ก็จะลงมาตรวจความพร้อมที่จังหวัด phuket ฉะนั้นพี่น้องชาวจังหวัด phuket ต้องให้ความต้อนรับอย่างเป็นมิตร อย่างมิตรภาพเพื่อที่จะสื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัด phuket แล้วเราจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพการจัดงาน Phuket Expo 2028 ครับ